นายกรัฐมนตรีร่วมเสวนาในหัวข้อซอฟต์พาวเวอร์ อำนาจที่ไม่ควรมองข้าม โดยยกตัวอย่างความสำเร็จซอฟต์พาวเวอร์ในการสร้างโอกาสให้กับประเทศ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการเสวนาเบต้าโซน หัวข้อซอฟต์พาวเวอร์ อำนาจที่ไม่ควรมองข้าม ณ ศูนย์ประชุมคองเกรสเซ็นเตอร์ ณ เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส โดยนายกรัฐมนตรีได้ยกตัวอย่างความสำเร็จของไทยในการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่ครอบคลุมตั้งแต่ด้านอาหาร ภาพยนตร์ การท่องเที่ยวไปจนถึงสุขภาพ พร้อมกล่าวว่าในปัจจุบันไทยมีมรดกทางวัฒนธรรม และมีจุดแข็งที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก รัฐบาลพร้อมสนับสนุน อำนวยความสะดวก และเสริมพลังให้ภาคประชาชนและภาคเอกชน ริเริ่มและขับเคลื่อนกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เชื่อมั่นว่าคนไทยมีศักยภาพ ขณะเดียวกัน รัฐบาลมีนโยบาย1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์ เปิดโอกาสให้ประชาชนไทยที่มีความสามารถได้มีช่องทางและเครื่องมือในการฝึกฝนพัฒนาทักษะ พร้อมเดินหน้าผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทย ผ่านการเปิดอบรมทั้งสิ้น 13 หลักสูตร อุตสาหกรรมหลัก ทั้งการท่องเที่ยว อาหาร ภาพยนตร์ แฟชั่น เทศกาล กีฬา ดนตรี ศิลปะ การออกแบบเกม วรรณกรรม สุขภาพ และศิลปะการแสดง ในตอนท้ายนายกรัฐมนตรียังกล่าวว่า รัฐบาลได้ประกาศไว้ว่าปี 2568 เป็นปีแห่งโอกาสของประเทศไทย โดยยืนยันว่าไทยมีซอฟต์พาวเวอร์ที่ดี และมีศักยภาพหลากหลายด้าน คนไทยก็พร้อมให้การต้อนรับทุกคนสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับประเทศ และปี 2568 จะเป็นปีที่ดีสำหรับประเทศไทยอย่างแน่นอน